บทที่ยี่สิบหก พระเก่าของหลวงปู่ สำหรับพระเครื่องแล้ว พระสมเด็จวัดระฆังเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่นักเลงพระ ว่าเป็นของหายากและมีราคาแพง ใครได้ไว้บูชานับเป็นมงคลอย่างยิ่ง หลวงปู่ได้สอนว่า การนับถือพระเช่นนี้เป็นสิ่งที่ดี แต่เป็นดีภายนอก มิใช่ดีภายใน ท่านบอกว่า ให้หาพระเก่าให้พบ นี่สิของแท้ของดีจริง ผู้เขียนเรียนถามท่านว่า พระเก่าหมายความว่าอย่างไรครับ ท่านว่า ก็หมายถึงพระพุทธเจ้านะสิ นั่นท่านเป็นพระเก่า พระโบราณ พระองค์แรกที่สุด จากหนังสือตามรอยธรรมย้ำรอยครู หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ จัดทำโดยกลุ่มเพื่อนธรรมเพื่อนธรรม